เดี๋ยวผมขอเข้าไปนะครับ ครับครับครับ เดี๋ยวอันนี้ ครับ ขอโทษครับโทษครับ ก็ เดี๋ยวพี่ขอด้วยครับขอด้วย นี่นะครับเราเข้ามาอยู่ข้างในแล้วนะครับ เนี่ยครับก็เป็นผู้ชุมนุม
ขอโทษนะแป๊บนึง
ครับพี่
ขอจัดหน่อยนะ
ครับ
สรกเมื่อวานเป็นไงพี่ เหยียบรถเขา โดนมอง
ตอนนี้มวลชนออกมาแล้วนะครับ
ขออนุญาตนะครับ
เอา
น้องที่ครับที่มาร่วมนะครับกิจกรรมในวันนี้นะครับ
ครับ ก็
ญาติครับพวกเรานะครับพวกเรานะครับ
มีทั้งเกิดการชุลมุนแล้วนะครับผม
น้องจ๋านะพี่ครับ นะครับอย่าทำอย่างนั้นเลยครับไม่ดีครับไม่ดีครับ นะครับ เราอยู่ด้วยกันนะครับเรา อย่าทำอย่างนี้เลยครับ นะครับ ขออนุญาตพวกเรานะครับเรานะครับเราดูแลอยู่นะครับเจ้าที่ตำรวจดูแลอยู่นะครับเรา
ก็มีการเคลื่องกระป๋องสีนะครับผม
ขออนุญาตนะครับส่งนะครับเจ้าที่ตำรวจนะครับผู้บังคับบัญชานะครับเรา ดูแลท่านอยู่นะครับขอความกรุณาด้วยนะครับขอความกรุณานะครับ อย่าทำอย่างนั้นนะครับอย่าทำอย่างนั้นเลยนะครับ
ผมขอยืนอยู่ตรงนี้แล้วกันนะครับผม ก็เหล่าผู้ชุมนุมได้มีการ ทำลายแผงกั้นนะครับเพื่อเข้ามาในพื้นที่ของสน.นะครับโดยไม่มีการ
นะครับเราค่อยๆกันนะครับค่อยๆนะครับค่อยๆ
รับฟังนะครับ
นะครับ ค่อยๆกันที่นะครับค่อยๆกันนะครับช่วยกันนะครับเรามาดูแลกันนะครับ นะครับสถานที่ก็ภายในคับแคบอยู่นะครับ
เนี่ยนะครับก็เป็น สีที่ทางผู้ชุมนุมได้มีการขว้างเข้ามานะครับ ก็นะครับเจ้าหน้าที่ก็โดนสีกันไปหลายท่านนะครับ นะครับก็ผู้ชุมนุมก็อยู่ข้างในทั้งหมดเลยนะครับตอนนี้ก็คือไปอยู่บริเวณ โถง
กำลัง
สน.นะครับ
กฟผนะครับมาหน้าบันไดมาครับกำลังกฟผครับ กำลังกฟผนะครับมาหน้าบันไดนะครับ
นั่นเห็นไหม เห็นไหมในคลิปอ่ะในไลฟ์อ่ะ เดี๋ยว อ่าฮะ แต่ว่าพี่ไม่รู้ว่าเครื่องมันจะร้อนรับได้แค่ไหนนะตามนั้นก่อนนะอ่าฮะ โอเคครับครับ
เอ้าใครมีมอเตอร์ไซค์ที่อยู่ฝั่งตรงข้ามสน.ให้ย้ายมาจอดฝั่งนี้นะครับรถจะได้วิ่งได้สะดวกรบกวนหน่อย
ตอนนี้เราอยู่หน้าสน.สำราญราษฎร์นะครับผม ผมขอ ปักหลักรายงานอยู่ตรงนี้นะครับอยู่ไกลๆเพราะว่า ไม่ผมเกรงเรื่องความปลอดภัยด้วยนะครับเพราะว่าเหมือนจะ มีการ กระทบกระทั่งกันเมื่อช่วงตะกี้นะครับก็ขอเดี๋ยวผมซูมให้นะฮะ จะได้ดูบรรยากาศแบบ มุมสูงนะครับผม แล้วเดี๋ยวถ้ามีเหตุการณ์อะไรเดี๋ยวผมจะค่อยเข้าไปนะฮะ
ใจเตรียมให้หมดแล้วเนี่ย